เมื่อกี้ผมนั่งดูคลิปเปิดตัวหนังตลอดทั้งปีแล้วผมรู้สึกว่าผมนึกถึงตัวเองตอนที่ยังเป็นนักเรียนภาพยนตร์เหมือนน้องๆข้างหลังนะแล้วรู้สึกว่า วันที่เราเป็นเด็กน้อยนั่งดูภาพยนตร์ไทยเหล่านั้นผมไม่เคยมองว่าตัวเองจะมา มีโอกาสได้มาทำหนังเหมือนอย่างที่ทุกวันนี้ได้ทำคือ ส่วนตัวรู้สึกว่าอยากให้งานนี้ มันสุดท้ายมันกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ๆแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นที่วันนี้งานประกาศรางวัลสมาคมผู้กำกับ มันดำเนินมาถึงครั้งที่2มันทำให้ผมนึกย้อนไปถึงวันที่เราเริ่มประชุมจัดงานกันเป็นครั้งแรกครับเราตอนนั้นเรายังมองไม่เห็นภาพอะไรที่มันชัดเจนว่าสุดท้ายรูปร่างหน้าตางานประกาศรางวัลมันจะออกมาเป็นยังไงจะเป็นงานเล็กงานใหญ่หรืองานที่มันจะต้องดูหรูหราหรือว่าเป็นงานเฉพาะตัวของพวกเราอะไรอย่างเงี้ยฮะ พอครั้งที่1มันออกมารูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนั้นมีเสียง feedback จากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหลายๆท่านกลับมามันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีกำลังใจที่จะทำงานต่อแล้วรู้สึกมองเห็นภาพชัดขึ้นว่าเราจะจัดงานไปในทิศทางไหน ปีนี้โดยส่วนตัวผมหลังจากทำงานมา2ปี ผมค้นพบภาพที่ชัดเจนของงานประกาศรางวัลสมาคมผู้กำกับมากขึ้นตรงที่ว่า ด้วยความที่ระบบการโหวตภาพยนตร์ของเราเป็นระบบ one man one vote หนังทุกเรื่องที่ได้รับการโหวตมาก็จะเป็นทัศนคติความคิดเห็นของพี่ๆผู้กำกับแต่ละท่านในสมาชิกซึ่งไม่มีกฎกติกาเลยครับว่าเขาจะมีหลักการยังไงในการโหวต ทีเนี้ยการที่มันจะกลายเป็นหนังเรื่องหนึ่งในใจของทุกคนได้ในตลอดทั้งปีที่เขาดูหนังมาหลายสิบเรื่องเนี่ยผมว่ามันต้องมีความโดดเด่นเฉพาะตัวทางใดทางหนึ่งที่ทำให้เขาไม่ลืมมันและสุดท้ายกลายเป็นหนังอันดับหนึ่งในใจเขา ในปลายปีครับ ดังนั้น character ของงานสมาคมผู้กำกับผมเลยคิดว่ามันคงเป็นงานที่คนทำงาน มุ่งมั่นที่จะเป็นตัวของตัวเองเต็มที่แล้วก็สุดท้ายถ่ายทอดมันออกมาแล้วคนดูสัมผัสมันได้ครับก็นี่คืองานสุดท้ายในฐานะสมาคมผู้กำกับนายกสมาคมผู้กำกับของผมแล้วอยากจะขอบคุณทีมงานทุกท่านที่ทำงานสมาคมผู้กำกับในปีที่ผ่านใน2ปีที่ผ่านมาอย่างหนักหน่วงคือสำหรับผมผมรู้สึกว่า งานสมาคมผู้กำกับเนี่ยถ้าจะคิดว่าคิดให้มันเหนื่อยมันก็เหนื่อยฮะเหนื่อยมากด้วยเหนื่อยแบบไม่อยากทำต่อฮะแต่ว่าถ้าจะคิดให้สนุกมันก็สนุกนะฮะ พอสนุกแล้วมันก็จะผูกพันแล้วมันจะรู้สึกว่ามันอยากเห็นงานมันเดินต่อไปอย่างเติบโตขึ้นก้าวหน้าขึ้นครับก็ วันนี้ ผมจะมาอำลาตำแหน่งแล้วก็อยากจะแนะนำสมาคม นายกสมาคมผู้กำกับท่านต่อไปคือก๊อฟธันวารินทร์สุขพิสิทธิ์ครับ